นะครับก็ ยังไงก็จะเชิญให้ครบทุกพระองค์นิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะก็ให้ครบนะครับในเมื่อเราจัดแล้วนะฮะถวายแล้ว หนุมาน เอ๋ย หนุมานชาญสมรหนุมานเอมาชาญสมรคุณกบีบ้านอนเชิญมา จะเชิญพระหนุมาน เชิญพระหนุมานสู่สถาน อย่าได้ช้า โอมปลุกมหาปลุกโอมปลุกมหาปลุกก็ข้าจะปลุกกับหนุมาน ปลุกเลขปลุกญาณ ปลุกเลขปลุกญาณนะโคสาบน้ำมันและวานยา เชิญ เชิญ คำเพลงหนุมาน บุตรพ่อพระพายเมตวาหะ บุตรพ่อพระพายเมตวาหะ เชิญเถิดนะหนุมาน เฮ้ยองคตชมพูพาลีเฮ้ยองคตชมพูพาลีกบโตพิธีกวยาได้ช้า นิลพัฒนิลเดชเฮ้ยนิลพัฒนิลเดชนิลการนิลปานัน อีกนิลคันอันเชิญ18 มงกุฎ18 มงกุฎแค่นี้นุชพระลงมา เอ้ยจะเชิญมหานุมานเฮ้ยจะเชิญมหานุมานสู่ทานก็อย่าได้ช้า พอหาเป็นดาวเป็นเดือนพอหาเป็นดาวเป็นเดือนบ่ลอยกาดเกลือนอยู่บนนภา ใครฆ่าพ่อก็ไม่ตาย ใครฆ่า พ่อก็ไม่ตาย พระพายบาดผ่านแล้วก็ปืนกายา10 นิ้วประนมก่อน เชิญทหารเอกองค์ราม นวราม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 นวราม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 นองค์รามแม่สีดา เฮ้ยว่าพางแม่ชาที ว่าพางแม่ชาทีหนุมานจรลีลงมาเอ้าเฮ้เอ้าเฮ้ ชัยศรีราม ชัยศรีราม เจสิดา ลพบุรี เชิญไปถึงเจ้าพ่อพระกาศ อีกองค์พระกาศเจสีพระการแห่งเมืองลาโบ เชิญไปถึงเจ้าพ่อพระหลักเมือง องค์พ่อหลวงคงเพชร พ่อพระรามพ่อพระลักษณ์ เชิญพระเสือเมืองพระทรงเมือง พระหลักเมือง เจ้าพ่อเจตคุปเจ้าพ่อหอกลอง อีกเจ้าพ่อพระคลังมหาสมบัติองค์พระสยามเทวธิราช เชิญไปถึงบุรพมหากษัตริย์ขัตติยราชทุกสมัย ตั้งแต่ทวารี เชียงแสน ละโว สุโขทัย ต้นตระกูล แห่งสยามประเทศ ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานคร ขอถวายพระพรชัย ทีฆายุโกโหตุมหาราชาทีฆายุกาโหตุมหาราชินี เชิญสมเด็จพระบุรพมหากษัตริย์ขัตติยราชทุกพระองค์ เสด็จลงสู่พิธีการประทานพร เชิญสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แม่จามเทวีแม่ย่านางเสืองพ่อคุณศรีธราธิษ สมเด็จพระปิยมหาราชราชาสมเด็จแม่สุนันทากุมารีรัตน์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แม่ย่าท้าวสุรนารีคุณหญิงโมย่าบุญเหลือ ขุนศึกขุนทหารขุนด่านนายกลอง เชิญทุกพระองค์เสด็จสโมสรประทานพรชัย ทีคายุโกโหตุมหาราชา ทีคายุกาโหตุมหาราชินีนอบน้อมทูลเชิญทุกพระองค์เสด็จลงประทับประจำการ ประทานพรณ บัดนี้ เสมอหนึ่งลาถวายบุรพมหากษัตริย์ขัตติยราชทุกรัชสมัย ท่านชาติเข้าที่นะฮะจะได้ถวายกุมารีกุมาราก็จะได้ออกแว่น วันชาติลำวงสามกระเบื้องแล้วค่อยออก